ค่ะ
ค่ะ บัสมันสอง
ค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดเสื้อเชิ้ตสก๊อตสำลีบางผู้ชายเน้นเป็นงานไซส์ใหญ่นะลูกค้าจ๋าตัวนี้จะเป็นงานรวมนะคะล็อต IT นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา 8,500 บาทนะคะน้ำหนักนะคะลูกค้าจ๋า 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า 130-150 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าประมาณการนะคะ 56 บาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้เป็นเพียงประมาณการนะ
จ้า
เนี่ยลูกค้าจ๋าเป็นใหญ่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคุณพี่จ๋าว่าจะใหญ่ประมาณแบบไหนนะคุณพี่ขาแต่ว่ามีแค่ลูกนี้ลูกเดียว
มีแค่ลูกนี้ลูกเดียวเหรอคะ
มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวนะ
ป๊าด
ลูกค้าจ๋ามีแค่ลูกนี้ลูกเดียวนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะที่ตามหาเสื้อเชิ้ตนะคะสก๊อตสำลีผู้ชาย
ไม่ใหญ่นะใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ตัวไหนคะหนูว่าไม่ใหญ่นะ
ไม่ใหญ่
หนูว่าไซส์ปกตินะ
ไซส์ปกตินะคุณพี่คะเอาเป็นไซส์ปกตินะไม่ได้ใหญ่นะคุณพี่คะไซส์ของผู้ชายทั่วๆไปนะคะ
งานพรีเมียมไม่ใช่งานไซส์ใหญ่
อ๋อ ขออภัยลูกค้าด้วยตัวนี้จะเป็นพรีเมียมไม่ใช่ไซส์ใหญ่ ที่พูดผิดค่ะนางคะ
ค่ะ
เอาใหม่เป็นเสื้อเชิ้ตสก๊อตสำลีบางงานผู้ชายนะคุณพี่คะราคา
ค่ะ
8,500 บาทเป็นพรีเมียมไซส์ผู้ชายทั่วๆไปนะลูกค้าจ๋าเป็นสก๊อตสำลีบางนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะอันแนะนำค่ะลูกค้าจะมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้น 8,500 บาทคุณภาพเกรด A ลูกค้าจ๋ารื้อมา 3-4 ตัวแรกก็ Uniqlo ลูกค้าจ๋าแนะนำนะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ตามหาเสื้อเชิ้ตสก๊อตสำลีผู้ชายนะคะแนะนำเป็นงานตัวนี้ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเชิ้ตสก๊อตสำลีชายพรีเมียมลูกค้าจ๋าตัวนี้สีแบบว่าสดมากลูกค้า
สดมาก
แล้วก็ก๊อตเล็กก๊อตใหญ่นะคะลูกค้าจ๋ามีคละมาเลยนะคะ
ได้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสก๊อตทุกตัว
ค่ะ
อาจจะมีหลุดที่ไม่ใช่ก๊อตอาจจะมีติดมาบ้างนะคุณพี่คะเรื่องโทนสีก็ค่ะสีแดงสีส้มสีเขียวมีทุกโทนสีนะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆคะมาหมดเลยนั่นเองนะคะลูกค้าจ๋าแต่ยังไงแล้วสุดคุ้มค่ะคุณพี่จ๋าสุดคุ้มนะลูกค้าจ๋ามีแค่ลูกนี้ลูกเดียวนะคุณพี่ขาหมดแล้วหมดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะลูกค้าจ๋ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้นได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะเรื่องไซส์ก็มีคละมานะคะไซส์ M ไซส์ L ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าบางตัวนะคะลูกค้าจ๋าคุณผู้หญิงอยากใส่ก็สามารถใส่ได้ลูกค้า Uniqlo มาค่อนข้างเยอะเลยนะแบรนด์ Uniqlo นะคะลูกค้าจ๋าเจอค่อนข้างเยอะเลยนะคะลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ F ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะไปต่อที่แบรนด์ของเรานะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Uniqlo จ้า
ค่ะ
ไม่พักไม่พัก
ค่ะ
สะบัดต่อไม่รอเลยแล้วกันสำหรับหมวดนี้ค่ะคุณพี่จ๋า
ค่ะ
นะเป็นหมวดเสื้อเชิ้ตสก๊อตสำลีบางบาง
ค่ะ
บางกว่านี้ก็ cotton แล้วนะ
อ่ะ
ต้องแบบว่าเอาไปขายช่วงนี้นะคุณพี่ขาใส่ทำไร่ทำสวนได้ที่ว่าแบรนด์ของ
ค่ะ
GU เยอะอยู่นะคะนางแต่ว่าเราไม่ได้ดูให้ลูกค้าเลยเพราะว่าแบรนด์ GU นะคะลูกค้าจ๋าส่วนมากแบรนด์เขาจะอยู่ด้านข้างนะคะตัวนี้เป็นของ GU ค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์ยี่ห้อมีมาหลากหลายนะคะลูกค้าจ๋า Uniqlo GU Izod นะคะลูกค้าจ๋าเมื่อกี้เจอเป็น Izod ไปนะคะลูกค้าจ๋าหลากหลายมากนะคะลูกค้าจ๋าป้าด
พี่เจอ H&M กับ GU กับ Uniqlo
ค่ะ
เอาไปต่อที่ Uniqlo นะลูกค้าจ๋า
ป้าดแบรนด์หลากหลายจริงๆลูกค้าจ๋า 8,500 บาทคุณภาพเกรด A นะคะสนใจสามารถ CF ได้เลยเด้อนะคะลูกค้าจ๋ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้ม มีอยู่มีเพิ่ม
อ๋อมีอีก
มีอยู่นะคุณพี่ขามีอยู่ขออภัยลูกค้าด้วยตัวนี้มือหนึ่งค่ะมือหนึ่งป้ายแต่ว่ากระดาษเขาติดมาเลยค่ะนางค่ะ
ค่ะ
ยังไงแล้วสุดคุ้มค่ะคุณพี่ขานี่พี่ว่าตัวนี้ก็เป็น GU นะ
อา Uniqlo จ้า
ตัวนี้ก็ GU คุณพี่ขาถ้าป้ายส่วนมากถ้าเป็นแบรนด์ GU จะเยอะๆนิดนึงนะคะตัวนี้นะคุณพี่ขาป้ายเขาจะอยู่ด้านบนแต่ดูจริงๆแล้วป้าย GU เขาจะอยู่ด้านข้างนะคุณพี่ขานะเขาบอกแค่สายนี้ตัวนี้จะเป็น GU แล้วมีเป็นกระดุมสแปร์มาให้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะลูกค้าจ๋าสวัสดีกันด้วยนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามเพจของบัคด้วยนะคะลูกค้าจ๋าสินค้าของบัคมีหลากหลายรายการนะสนใจหมวดไหนสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าสินค้าของเรามีหลายรายการนะคะ
ใช่ค่ะ Converse จ้า
ค่ะ
Converse แล้วมือหนึ่งนะ
ค่ะ
Converse แล้วมือหนึ่งด้วยเป็นพรีเมียมคุณพี่คะฟังไม่ผิดค่ะราคา 8,500 บาทค่ะคุณพี่ขาเป็นพรีเมียมนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องโทนสีมีคล้ามานะคะลูกค้าจ๋ามีคล้าโทนสีมาเลยนะคะเรื่องตาเล็กตาใหญ่นะคะลูกค้าจ๋าสกอตเล็กสกอตใหญ่มีคล้ามาให้เลยลูกค้าจ๋าสอบถามกันเข้ามาได้นะคะลูกค้าจ๋ามีหลากหลายรายการมากนะคะสินค้าของบัคเรานะคะลูกค้าจ๋าอย่าลืมนะลูกค้าสำหรับสมาชิกบัคทุกท่านนะคะเดือนนี้เดือนสุดท้ายของปีแล้วโปรโมชั่นของเดือนนี้อย่าลืมใช้สิทธิ์กันเลยทีเดียวนะคะ
40 โลใช่ไหม ใช่ค่ะราคา 8,500 บาทค่ะน้ำหนัก
ค่ะ
40 กิโลค่ะคุณพี่จ๋านะจำนวนชิ้นขออนุญาตประมาณการนะคะ130ถึง150
ค่ะ
ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋า56 บาทนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆลูกค้าจ๋าคุณภาพเกรด A นะคะลูกค้าจ๋ามือสองคัดเกรด A นะคะอาจเจอเปอร์เซ็นต์เสียบ้างประมาณการ 5-15% นะขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะกระดุมแตกหักเสียหายอาจมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะเอาไปต่อที่แบรนด์ Uniqlo จ้า และสวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะลูกค้าจ๋าวันพุธที่สดใสเมื่อวานนี้ไม่แน่ใจว่าวันหยุดของลูกค้าหลายๆท่านแต่วันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าบริษัทบ้านของเราเปิดปกติ
ค่ะ
เปิดทำการปกติทุกวันนะคะคุณพี่คะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสามารถเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้เลยนะคะเหมือนที่แจ้งเลยบัตรของเราเปิดทุกวันค่ะ9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตพักเที่ยงทานข้าว1ชั่วโมงจ้า
ไปต่อที่แบรนด์ของ Uniqlo ค่ะ
ป้าแบรนด์ไม่พักจริงๆนะคะหลากหลายแบรนด์เลยนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่า Uniqlo คือแบบว่าเหมือนแบบมาอันดับหนึ่งเลยนะคะลูกค้าสำหรับแบรนด์ Uniqlo นะคะ
ใช่ค่ะอุ้ยเลิศค่ะ
ค่ะ
คุ้มเลยตาเล็กตาใหญ่
ค่ะ ค่ะ
มีสารพัดมาหมดค่ะคุณพี่ค่ะคะมาลวดลายหลากหลายกันเลยทีเดียวนะลูกค้าจะเน้นเป็นก๊อตนะคะไปต่อที่
ค่ะ
Uniqlo จ้า
ป้าดเอา Uniqlo เหมือนกันค่ะ Uniqlo เหมือนกันค่ะลูกค้าจ๋าป้าสวยๆยั่วๆนะคะลูกค้าจ๋าผ้าใหม่สะอาดนะคะลูกค้าจ๋าสีเข้มจริง
สีเข้มมาก สีแบบ
สีสดมาก
และเป็นผ้าแบบว่าสำลีแบบบางๆคุณพี่ค่ะบางตัวนะเกือบจะเป็น
ค่ะ
cotton ได้เลยนะ
ค่ะ
แบบบางมากค่ะคุณพี่ค่ะแล้วสีแบบเข้มมาก
ค่ะ
ข้อดีของสำลีบางคุณพี่จ๋าลดต้นทุนซักรีดเนาะแทบจะไม่ต้องซักไม่ต้องรีดนะคุณพี่ค่ะสามารถพับแขนขายได้เลยนะคุณพี่ค่ะแบรนด์ที่เจอเยอะๆส่วนมากจะเป็นของ
ค่ะ
Uniqlo เป็น GU นะคุณพี่ค่ะเราอาจจะมีเป็นแบรนด์หลากหลายอย่างอื่นเข้ามาบ้าง
ค่ะ ใช่
นะคุณพี่ค่ะอันไหนที่เป็นแบรนด์สามารถคัดแยกทำราคาได้นะคะคุณพี่ค่ะแล้วก็หมวดนี้เป็นคุณภาพเกรด
ค่ะ
A ด้วยนะลูกค้าจ๋าแต่คอนี่ไม่แทบจะไม่เจอเลยนะ
ค่ะ มีไม่ก๊อตหนึ่งตัวนะคะ
แถมแต่ว่าสวยอ่ะอุ้ยกระดุม
สวย
อ๋อกระเป๋ามันกระเป๋าแฉกไหมคะ ไม่แฉกไม่แฉกแฉกไหมเป็นเหลี่ยมอ่ะเป็นกระเป๋าเหลี่ยมๆนะคุณพี่ค่ะเอาไปต่อที่แบรนด์
ไม่ไม่ค่ะ
Uniqlo จ้า
ป้า Uniqlo ไม่พักจริงๆนะคะลูกค้าจ๋าแบรนด์ Uniqlo ไม่พักจริงๆเอา Uniqlo อีกแล้วค่ะ Uniqlo กันต่อเนื่องเลยค่ะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้สวยๆยั่วๆลูกค้าจ๋าเหมือนกับประมาณว่า Uniqlo มาแบบเป็นที่หนึ่งเลยนะคะ
ใช่ค่ะ Uniqlo จ้า Uniqlo Uniqlo GU Uniqlo GU ค่ะคุณพี่ค่ะไปต่อไม่รอเลยแล้วกันนะคุณพี่ค่ะสีสวยยั่วๆกับหมวดเสื้อเชิ้ตลายสกอตสำลีบางพรีเมียมค่ะคุณพี่ค่ะราคา
ค่ะ ค่ะ
8,500 บาท น้ำหนัก
ค่ะ
40 กิโลนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆไซส์ก็โอเคนะลูกค้าจ๋าไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปนะคะไซส์โอเคเลยนะคะลูกค้าจ๋าคุณผู้หญิงอยากใส่ก็ใส่ได้นะคะลูกค้าจ๋าไซส์ SM นะคะลูกค้าจ๋าหลักๆจะอยู่ประมาณไซส์ SM นะคะ
ใช่ค่ะเลิศเลยบอกได้คำเดียวสวยเลย
ป้าสีเขียว
สวยเลย
สวยอ่ะสีสดด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าเขียวก็เด่นนะคะ ลูกค้าจ๋าแดงก็เห็นมาแต่ไกลเลยนะคะ
ค่ะอันนี้ประมาณการไหมคะนะคะดูค่ะลวดลายเขาดูค่ะสวยเลยค่ะนะคะจะถึงด้านล่างแล้วนะ
ค่ะ ค่ะอุ๊ยกระดุมมุกด้วย
จะถึงด้านล่างแล้วดูค่ะดูค่ะคุณพี่ค่ะมีทุกโทนสีเลย
ค่ะ
สีแดงสีเขียวสีส้มถามหาสีอะไรมีมาหมดอ่ะอันนี้เราก็ประมาณการนะคะลูกค้าจากส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะขออนุญาตทวนรายการค่ะสำหรับหมวดนี้เป็นหมวดเสื้อเชิ้ตสกอตสำลีบางงานผู้ชายนะลูกค้าจากตัวนี้เป็นงานรวมนะคะเป็นทั้งงานญี่ปุ่นและงานอเมริกาล็อตไอทีนะคะลูกค้าจากพรีเมียมนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคาค่ะราคา 8,500 บาทน้ำหนัก 40 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจาก 130 ถึง 150 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะขออนุญาตประมาณการค่ะคุณพี่ค่ะ56 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบัคได้นะคะ ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี Line Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถาม หรือจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากติดตามอีก 2 ช่องทาง เป็นช่องทาง Instagram แล้วก็ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ